เมื่อวานได้หอมมา คุณยายไหนให้มา มาแบ่งกันปลูก นะเหน็บไว้เมื่อคืน มีมีมีไส้เดือนด้วยเหรอ นะปลูกไว้กินนะ อีกสี่กระถางนะคะ ต้นหอม มีอีกกระถางหนึ่ง ห้า กำลังงามอ้อยควันอ้อยคั้นน้ำอ้อยควันกินน้ำเนื้อกรอบๆนะ อ้อยควันสุพรรณห้าสิบกับ ดำไต้หวันนะ ได้ หลายกออยู่พอสมควร นี่ก็กำลังงาม ต้องเอาปุ๋ยมาใส่อีกแล้วเนี่ย น้ำมะละกอ อันนี้ก็ขึ้นเพียบเลย มาดู เผือกหอมที่เอามาซื้อเป็นหัวมาปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้แต่ก็จำไม่ได้หรอกว่าปลูกไว้ตรงไหนแต่จำได้ว่าซื้อมาสองหัว พอดีมันขึ้นต้นเนาะเห็นหน่อมันขึ้นมาค่อยรู้ว่าเป็นปลูกไว้ตรงนี้ <laughs> นี่ไงเห็นหัวไหม เนี่ยหัวใหญ่ๆนะหัวเท่ากำปั้นนี่แหละ เผือกหอมมันก็ขึ้นมามาหลายหน่ออยู่นี่นี่ตากำลังขึ้นตานี่ ขึ้นต้นแล้วนี่อีกหัวนึง นี่นี่กำลังขึ้น นะ เราฝังไว้ฝังไว้พอแพมๆนี่ กำลังจะขึ้นหลายหน่ออยู่นะเนี่ย อืม เผือกหอมแล้วก็จะมีพวกบอนสีเอาลงดินไว้ นะคะมัน แข็งแรงแต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อวานนี้มีลมเย็นโชยๆมาเหมือนลมหนาว เดี๋ยวไม่นานเนี่ยก็จะมันก็จะทิ้งใบ นะสวยนะคะเอาลงดินไว้ พวกบอนอันนี้หมากเตี้ย ปลูกไว้สุมๆกันไว้เนี่ยแหละอันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้า ไว้ทานอันนี้หมากเตี้ยปลูกลง ยี่สิบสามสิบต้นเป็นแถวแนวเนี้ยแนวเนี้ยแนวเนี้ย กำลังงามเลยค่ะ ก็จะมีพวก เอ่อบอนดำบอนดำบอนทูนอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็สวยไม่รู้ชื่ออะไรสวยๆใบโผล่มาเอาหัวเข้ามาฝังอ่ะ พญาขอมขอมแดงแน่เลยตัวนี้ มีขอมแดงกับขอมดำเอาลงดินไว้อ่ะพอต้นขึ้นค่อยเห็น นะคะบอนดำ บอนกระดาษดำ เอ่อบอนด่างอะไรพวกนี้ก็ลงลงดินไว้ ตามสภาพถ้าเกิดว่าเราลงเลี้ยงในกระถางมันไม่งามนะคะเหมือนกับเขาหากินไม่ เอ่อไม่ค่อยสะดวกรากเขาเดินไม่ค่อยดี เนาะอันนี้กระเบนนะคะกระเบนก็เอาลงดินไว้จะน่าจะโอเคกว่าเลี้ยงในกระถางมันจะล่อแร่ล่อแร่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนาะ ก็ไม่รู้อะไรมันขึ้นมาน่าจะกินได้แล้วก็เลยปล่อยมันเลื้อยไป ดินเราเอามาเท ดินเก่าเรามาเทมันก็มีหัวบอนมันก็ขึ้นเองนะไม่ได้ตั้งใจมาปลูก มันมาขึ้นนะเราก็มาเทไว้ริมๆนี่แหละ แล้วมันก็ขึ้น ฝังตัวลงก็โอเคก็งามดีนะอันนี้ทหารพรานนะคะไม่ใช่ได้มาในนามทหารพรานไม่ใช่เสือพราน ทหารพราน นะคะ อันนี้ก็ผักหวาน ผักหวานบ้าน เอาไว้เด็ด เด็ดใส่แกงหน่อไม้ ไว้ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะเนี่ย ของกินทั้งนั้นเลยในสวน ป่ายุงก็เยอะๆนะกำลังงามไหมคะ อันนี้วังทองหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ ใช่มั้งวังทอง ลงดินแล้วมันก็สวยๆนะ อันนี้จุฬาภรณ์ แต่ดินมันกระเด็นใส่เนาะ ฝนตกมาแล้วมันก็กระเด็นใส่ อืม บอนเก่าๆนะ น่าจะเป็นจงอาง อืม จงอางนะคะ ตัวนี้ นี่อะไรเนี่ย เนี่ยมันกำลังขึ้น พวกจงอาง พวกบอน เอ่อ แก้วหน้าม้าอะไรพวกนี้ บอนเก่าๆ อันนี้ก็สวย ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ บอนเก่านะคะ อืม สวยสวย เช้าเช้าก็สดชื่นนะ มาเลาะสวนรูไม้นะคะ ดูไม้ของเราที่ทำไว้ เป็นมันก็เพลินดีนะคะ ทำพวกนี้ วันหนึ่งก็ถ้าเบื่อจากบอน เบื่อบอนก็ไปสับปะรดสี เบื่อสับปะรดสีก็ไปหากระบองเพชรอะไร หาอย่างอื่นทำ ทำสวนเล่นยอมเล่นมั่ง มีหลายตู้นะ นะคะ สวยๆไหม ใบมันก็สวยๆนะ นะคะ ชอบมาขุดนะหมาเนี่ย ตัวช่วยเลย อันนี้ก็เอามาลงไว้เพื่อจะได้เป็นทำพันธุ์ ถ้าเลี้ยงในกระถางมีสิทธิ์ตายก็เลยเอามาลงบ่อไว้ ก็รอให้เขาขยายให้เขางามเนาะ ติดแล้วเพิ่งลงได้สองวันตรงนี้ เนี่ย เพิ่งลงได้สองวัน อืม เอามาไว้ สวยดีไหม ค่อยๆเอามาลงนะคะ อย่างละต้น อย่างละสองต้น สามต้น ให้มารวมกันให้มันงามอยู่ตรงนี้ ให้มันขยายเนาะ เช้าๆอยู่นะคะ ตอนนี้ สีกล้องอาจจะซีดๆหน่อย นี่เหมือนกับติดเชื้อ ไม่ได้เลย เดี๋ยวลามไปหาเพื่อน คือย้ายมาจากตรงเก่ามันติดเชื้อก็เลย น่าจะมีเชื้อมาด้วย ต้องเด็ดทิ้งให้มันขึ้นใบใหม่แล้วกัน โมจิโต้กับอะไรแบคโคลอน ถ้าติดเชื้อนี่ต้องเอาออก เดี๋ยวมันลามไปใหญ่เลย ไม่ได้ไม่ได้ ไปเร็วมากเลยเชื้อ ไอ้อะไรนะ มันเป็นติดเชื้อเพี้ยไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ ได้ตัดใบขนเลย ไม่ให้เหลือเลย ตัดออกหมดเลยเนี่ย ให้มันแตกใบใหม่ ไม่งั้นมันจะลาม ต้องคอยดูมาดูทุกวันเลยช่วงนี้ อันไหนพอมีเชื้อหน่อยเราเอาทิ้งเลย ไม่ไม่ไม่เก็บไว้ เดี๋ยวมันจะไปหมดติดหมดเลยนะ เร็วมากเลยแป๊บเดียว สดชื่นนะคะยามเช้า อากาศดี โอ้ยน้อยหนานี่ก็ เน่าเลยไม่ได้ดูเลยเน่าเลย นะมดขึ้นมากิน ปล่อยให้มันกินแล้วกันเนาะ เราเก็บไม่ทันกระแตกระรอกมันก็ มาช่วยกินเนาะ ฮะว่าไงแต่ยุ่ง ผักเม็กนี่ก็อยากกินเขาก็ต้องตัด ให้เขาแตกใบใหม่นะคะแต่แมลงมาช่วยกินเพียบเลยนะ ผักเม็กผักเม็กกินกับลาบกับป่นก็อร่อยดีนะคะยอดแดงๆ นี่ โอเคไปแล้วค่ะ